สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เคยรู้สึกไหมครับว่าอยากทำงานให้เก่งขึ้น มีประสิทธิภาพดีขึ้น แต่แบบบางทีก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
อืม ใช่เลยค่ะ
วันนี้เรามีแนวคิดดีๆ จากหนังสือเปลี่ยนวิธีทำงานแค่ 1%คุณก็แซงหน้าคน 99%ได้แล้ว ของคุณโคโนะเอทโรจาก IBM Japan มาดูกันครับ
ค่ะ หนังสือเล่มนี้แบบว่าไม่ได้เน้นการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่โตนะคะ แต่จะเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่คนเก่งๆ เขาใช้กัน
แค่ 1%ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แค่ 1%ซึ่งบางทีมันง่ายมากจนเราอาจจะมองข้ามไป แต่ว่ามันสร้างความแตกต่างได้จริง วันนี้เราจะมาลองคุยกันสัก 2-3 เทคนิคที่แบบเอาไปใช้ได้เลย
เยี่ยมเลยครับ มาเริ่มกันเลย เรื่องแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากคือการสื่อสาร
ค่ะ
หนังสือเขาแนะนำว่า เวลาตอบคำถามเนี่ยให้ตอบไปเลยใช่หรือไม่ใช่
อืม
ทำได้หรือไม่ทำได้ก่อนเลย แทนที่จะอธิบายยืดยาว หรือแบบใช้คำว่าอันดับแรกแทนก่อนอื่นทำไมล่ะครับ การปรับแค่นี้มันสำคัญยังไง
คือประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องการเคารพเวลาของผู้ฟังแล้วก็ประสิทธิภาพความคิดด้วย
อ๋อ
การที่เราตอบตรงประเด็นไปเลยทันทีเนี่ยมันช่วยลดภาระสมองของคนฟังนะคะทำให้เขาเก็ตประเด็นหลักได้เร็ว ลดความสับสน แล้วก็เหมือนแสดงว่าเออเราใส่ใจเวลาเขานะ
เข้าใจครับ
ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับหลักการ KISS อะค่ะ Keep it short and simple
อ๋อ ครับครับ
ที่เน้นความกระชับชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นอีเมล หรือทำเอกสารอะไรแบบนี้ค่ะ มันทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้น ตรงเป้ามากขึ้น
เข้าใจเลยครับ คือเหมือนเคลียร์หัวใจหลักก่อนแล้วค่อยลง detail ซึ่งก็น่าจะโยงไปอีกข้อที่หนังสือพูดถึง คือพยายามใช้คำศัพท์เดียวกันกับหัวหน้าหรือลูกค้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การใช้คำศัพท์เดียวกันหรือที่เรียกว่า matching vocabulary เนี่ย มันช่วยสร้างความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันนะ ลดช่องว่างในการตีความได้เยอะ
ลดความเข้าใจผิด
ใช่ค่ะ ทำให้การสื่อสารมันราบรื่นขึ้นมาก เป็นเทคนิคจิตวิทยาเล็กๆ ที่แบบได้ผลดีเลยค่ะ
ครับผมอีกเรื่องที่น่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลย คือการประชุม
โอ้ อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ
ใช่ครับ ประชุมยืดเยื้อ ในหนังสือมีเทคนิคบอกว่าให้กำหนดจุดมุ่งหมายหรือ aim กับเป้าหมายหรือ target ของการประชุมให้ชัดเจน มันต่างกันยังไงครับ แล้วมันช่วยแก้ปัญหาได้จริงเหรอ
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ คือจุดมุ่งหมายหรือ aim เนี่ย มันคือผลลัพธ์สุดท้ายที่เราอยากได้หลังจบประชุมนี้ เช่นแบบเราต้องตัดสินใจเลือก vendor เจ้าใหม่ให้ได้
อ๋อ ภาพใหญ่
ใช่ค่ะ ส่วนเป้าหมายหรือ Target คือหัวข้อย่อยๆ ที่เราต้องคุย ต้องพิจารณา เพื่อให้ไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นให้ได้
เช่น
เช่น เปรียบเทียบข้อเสนอของ A B C หรือว่าประเมินความเสี่ยงของแต่ละเจ้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนกับว่า aim คือปลายทาง
อืม
ส่วน target คือ checkpoint ระหว่างทาง
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย การแยกแบบเนี้ยมันช่วยให้ทุกคนแบบเห็นภาพเดียวกันตั้งแต่แรก
ครับ
ทำให้วาระประชุมมันชัด ไม่หลงประเด็น แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะหนังสือเน้นมาก คือเรื่องส่งรายงานการประชุมภายในวันเดียวกัน
โอ้โหวันนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อสรุปผลแล้วก็มอบหมายงานทันทีตอนที่ทุกคนยังจำเนื้อหากันได้ดีที่สุด มันช่วยให้งานเดินหน้าต่อได้เลยไม่สะดุดค่ะ
เออ ฟังดู work มากครับ ทำให้เคลียร์จริง ๆ ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่า เออ มันฟังดูย้อนแย้งนิด ๆ นะ แต่ก็น่าสนใจ คือการสอนงานคนอื่นเพื่อพัฒนาตัวเอง
อืม
เหมือนจะเพิ่มงานให้เรา แต่หนังสือบอกว่ามันช่วยให้เราเก่งขึ้น มันทำงานยังไงครับ กลไกมันคืออะไร
เป็นมุมมองที่น่าคิดมากค่ะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เราต้องไปสอนหรือไปอธิบายเรื่องยากๆ ให้คนอื่นเข้าใจได้เนี่ย
ครับ
มันเหมือนบังคับให้เราต้องกลับไปทำความเข้าใจเรื่องนั้นให้ลึกซึ้งก่อนเลย ต้องจัดลำดับความคิด เรียบเรียงข้อมูลให้มันชัดเจน
อ๋อ ต้องย่อยก่อน
ใช่ค่ะ กระบวนการตรงนี้แหละที่ทำให้เราเห็นจุดที่เราเองอาจจะยังไม่เคลียร์ แล้วก็เป็นการทบทวนความรู้ให้มันแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลย
อืม จริงด้วยครับ
นอกจากนั้นนะคะ มันยังช่วยฝึก skill การสื่อสาร ฝึกความเป็นผู้นำไปในตัวด้วยค่ะ
นอกจากเรื่องพัฒนาตัวเองแล้ว เรื่องทีมเวิร์กหนังสือก็มีพูดถึงโมเดล 4H ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ เป็นขั้นตอนพัฒนาการของทีมที่น่าสนใจมาก ช่วยให้เราเข้าใจ dynamics ที่เกิดขึ้นในทีมได้ดีขึ้น
มีอะไรบ้างนะครับ 4H
ก็จะมีฮันนีมูนค่ะ ช่วงแรกที่แบบทุกอย่างดูดี เกรงใจกัน
ครับ ช่วงโปรโมชั่น
ใช่ค่ะ ต่อมาก็ hostility คือช่วงที่เริ่มมีความขัดแย้ง ความเห็นต่าง เริ่มกระทบกระทั่งกันบ้าง
อือหือ
แล้วก็ humor คือช่วงที่ทีมเริ่มปรับตัว หากลไกแก้ปัญหา เริ่มเข้าใจยอมรับความต่างได้มากขึ้น
เริ่มเข้าที่
ค่ะ และสุดท้ายคือ Home ก็คือช่วงที่ทีมทำงานด้วยกันได้แบบราบรื่น มีประสิทธิภาพ เข้าใจบทบาทหน้าที่ การเข้าใจ stage พวกนี้ก็ช่วยให้เรานำทีม หรือปรับตัวในทีมได้ดีขึ้นค่ะ
โห จะเห็นว่าเทคนิคส่วนใหญ่นี่เป็นการปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ จริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ
แค่เปลี่ยนวิธีตอบคำถาม กำหนดเป้าหมายประชุม หรือแม้แต่มองการสอนงานในมุมใหม่ แต่ผลลัพธ์นี่ดูเหมือนจะช่วยประหยัดเวลา ลดเครียดแล้วก็ทำให้เราทำงานกับคนอื่นดีขึ้นเยอะเลย
อืม หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการทำให้มันเป็นนิสัยค่ะ การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้พอทำสม่ำเสมอ มันจะค่อยๆสะสม
ครับ
กลายเป็นความได้เปรียบทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมเราดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วก็น่าจะทำให้เรามีพลัง มีแรงเหลือไปจัดการงานที่มันสำคัญกว่า ซับซ้อนกว่าได้ค่ะ
ครับผม ก่อนจะลากันไปวันนี้อยากชวนคิดเล่น ๆ นิดนึงครับว่าจากเทคนิคที่เราคุยๆกันมาเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ แค่ 1%อะไรบ้างที่รู้สึกว่า เออ อันนี้น่าลอง
น่าจะเอาไปปรับใช้กับงานของตัวเองในสัปดาห์นี้ได้เลย อาจจะเริ่มจากเรื่องง่าย ๆ ก่อนก็ได้นะคะ
หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ